เนี่ยตูย้ปลาไข่นาบัดเอาออกไปพี่เจ้าพี่ไปอาอีม่แ้อ่ออายะโอไรอ๋ต้ีตัวนี้เสียรงตัวนี้ยปะ้มาไามามดพี่น,อหน,หน้อยเนาะอยู่ทาง อ่าบ้านโคกปลายอ่าวก็เรียนก็กลับทักทายสบายดีสวัสดีปีใหม่เราเลยพี่หนุอยเนาะอ่าสบายดีสีสดสุขสุขคนวันนี้กะมาทางเฮือนยาพี่หนุอยเนาะคือว่าเห็นเพื่อนมาปลูกแคนตอนฮาปีใหม่โดยวันนี้กะมาเทื่ยวเนาะซ่านพระน่ารอดแต่ว่าท่านได้เข้าไปเพิ่นเฮ็ดจังได๋กะโดยหากมาฮอด ยังบ่ไดบไปเบ่งว่าเพิ่นเดอียงพี่น้อยเนาะไปขับเบิ่งกัน่นงามถ่ตูพน้องเแต่ละคนสบายดีเด้อโจัดงานสังเดม้อนี้เนาะกินปีหม่กินปีหม่ตรงกาอ้อทางหนไปเลยไโเยๆๆเข้าไปเบิ่งกอนเลวจบเลวจบ เอาสบายดีบ้านกูกูคนเด้อมาดิมมากินเสนข้างนอกกินเส้นโดยโดยต้มข้าเปียกมานนิกินปีไม่เร้าแล้วก็ต่อแขนะพะมาทางไหน มาบอาผมมีใครยกให้บ้างันี้เอนเหรอาน้จะ no yeah. ัดที dai, yeah. asa, ่ากนเนทังยามาพทันหรอเอยมาซะบ่าเป็นยังรึวมาซะดีกว่าปมาเผมะสาน้มาัดักยการาาำลาง ผูกแขนกัยังบ่มาวนมาลังมากเขกินเบิ้ลอก็ไปเบิ้ลสิ่วมาเผื่อลงทรงพระทรงยางดียังนันะคนนั่งบัเห็ดนว่าเก้าุมงไปสิบโมงผูกโอ้มาสาดีกว่าบม่มาลา น si ้ันคกอยคะเาะู <m <m ู้้อาเนใส่มือกันไดปีไหมเอาคือบว่าว่า่ใจบ่ปีมาอยู่ดีไม่แหง

แห้งอ่ะเย่าตัวค้าไก่นาันเอาออกไปพี่เจ้าพี่ไปว่าดีไม่แห้ง ใเปลนลินเวียนเลยนะ่าใครว่าจขายกีย้นดีให้คนดีดีก็เอก่เาเาลยร้านใหรที่พันที่เช่าพังไงร้านวะร้านแท้หลายคนีมีแห้งาไปนี่ยต้องผู้ถิ่มไปน้เงจคือไปลายไปเน่ยถิ่มไปแล้วห่มไปเยอะ่มไปเย น้ำส้างวันนี่ีกวาดเก้ากวดคันม้าชัยผ่ไมแลงส่างผูกเคนักตอนปีใหม่โงคถ่ายปีเก้าได้เลยเฮ้ยไปหาเงินหาค้ำหาได้เงินคือเงินหาได้นองคือทองหาได้มาเต็มทองเต็มไทไผาขาใช้เงินขายทองเลอสุกเฉาเลยสุบาจชับสบายใจหายลคาจะวด้ยยายไปเงลอกคาเดี๋ยวเอาเบิ้งเงียบลูกีบิ้งนอกอยู่แล้วได้ใส่ไปเพื่อใำลังจะรวยเอ้ยจะมีใหใหม

nè nuôi ba phi ba phút này ấy đấy luôn, mưa đấy mưa đấy mưa đấy Đi đấy mưa đấy à, mưa đấy mưa đấy Cứ mua <laughs> nè đấy <đúng> mưa <laughs> <ơi. cười> ท่ามาทั uh, hey, ้งนี้พี่นาะมายังเฟอด้วยนี่นี่ทั้งเฟอทั้งกเปียาจได้มีนูอะไสั่งได้ได้กเปียสั่งมาเฟอสั่งมาสบดอได้บ่ขายตนเช่าตัขายดีดีเนาะมาซามาซาประธานมาซาบระธานอดเอ้ยือสีทันอยู่ ข่าเปียกนึงคือซีบรัข่าเปียกเนาะข่าเปียกบนทานั้นยังเทโลนึงนะสวยังหมดได้โอ้ทางนั้นก็กำลังคั่วอยู่สรงการปีใหม่พี่น้องเอ๋ยเนาะโอ้ทางนั้นก็กำลังคั่วเป็ดอยู่แม่คั่วก็จะจะเป็นวินแม่คั่วก็จะจะเป็นวินเลย เอาคนนึงอานเอาบ่เสร็จนะบวาย็นเสียเสร็จบ่เย็นเสียเสร็จเขาเปียกยั่งบ่ให้ห้าวถั่วหนึ่งเนาะห้าวห้าวบอหรอกเศ้ผืนถั่วมาดู่ะใ่ดูงันไปเมียนพุนบ่อมาที่ถั่วนะกลางแล้มันไปพุนบอ ลูกแพนี่น่ะเออใกหน่อยเขาใกล้คยะค่ะจะคือแบ่าถขเยนี่น่ะะกันเี่ยู่ภาพมาบ้านี้พี่น้องทางไหนเพิ่นสีเห็ดล้วเอากรูกเป็ดตัวนี้ได้สิ อันนี้ชีวิตต้มต้มพี่น้องเองเนาะเมื่อเนี่จะเ,เป็นปีใหม่แล้วก็มาผูกเเขนทหานหญ้าเ็น่ะเพิ่นซื้อเป็ดมาแล้วก็พักมาให้เรียบร้อยเอากลับมาปรุงแตง่งเองเดี๋ยวสิต้มนนตตเนาะมาเบิ่งง่ายๆเพิ่นปลาโตตากเป็ดใครเป็นเซฟมาก่อนบ่ หอมหั่นนะว่าหอมนะหอมหั่นแน่โอ้ลอกสีมืออ่าอ้เพิ่นสิลาเป็ดสูตรคนไทยพี่น้องเอ้ยเนาะไอฮักของแม่น้องมินตามาเที่ยวฝั่งลาวมาเที่ยวเทศกาล พงพักซอ่เลอกซอยส่าะเลิกซยบ่เลโอกซอยส่ราบเลยบ่หนิโอ้โวขวขวขวอ่าสูตรทางเพิ่นพี่น้องเลยมาลองมึงเอา มันก็จะกินหอมเนาะมันสิรักกินข้าวสูตรทงเพิ่นพี่น้องเอ้ยบัดร้องบิ่ง เอาไว้ต้มม bon ีต kind of ้มแตงโมกันเล้วรืต้มใส่น้ำเดียวเลยบอกใส่ไหนใส่ใส่หม้อใส่เลยเอาไปต้มก่อนหน่อยคิดว่าเพิ่นซื้อมาต้มทั้งหาต้มพี่น้องเอ้ยหม้อต้มเนาะฮะสิเยิ่งมันรัก